สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับชูในคอนเทนต์ AFK Arena เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะมาในเซิร์ฟจริง แต่ว่าตอนนี้เข้าในเซิร์ฟ test แล้ว กิจกรรมนี้จะมาตอนวันศุกร์นี้นะ วันที่ 17 กิจกรรมที่เรียกว่า Magician Hat ซึ่งก็จะมาพร้อมกับบอลลูนใหม่ บอลลูนใหม่ แบกเก็บก่อนบอลลูนใหม่ เส้นทางแห่งทรายอันนี้นะ ซึ่งจะแจกตั๋วของไอ้กิจกรรมใหม่เนี้ยมาให้เรา ก็มาดูกิจกรรมใหม่กันก่อน เราจะได้รู้ว่าตั๋วที่เราได้มาจากบอลลูนเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร กิจกรรมใหม่ Magician Hat ก็คือมันจะมีรางวัลตามนี้ แล้วก็เราใช้ตั๋วมายากลสุ่มได้ พอสุ่มครบ10ครั้ง ก็จะได้ตั๋วละครสัตว์มา10อัน อ๋อ แต่จะสุ่มครั้งหนึ่งต้องใช้ตั๋ว30อันเลยนะ จะใช้ตั๋ว300อันเพื่อให้ได้เหรียญมา10อัน เอาเป็นว่ามาดูดีกว่าว่ามีอะไรให้แลกบ้างนะครับ ก็ ธรรมดาธรรมดา ก็ไล่ตั้งแต่ฮีโร่นะ ตัวแรกมีเบลินดา เบลินดาก็เป็นตัว carry ที่เก่งอยู่แล้ว ก็แนะนำเอามาใช้ช่วงกลางๆเกมถึงท้ายเกม ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ก็แลกได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่แนะนำให้แลกฮีโร่ปกติเนาะ เพราะว่ามันมีวิธีการได้มาอย่างอื่นที่ง่ายกว่า ซีซิเลีย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน ใช้ช่วยผ่านด่านได้ เพราะว่ามันจะกางวงลด damage แล้วก็ใช้ตีบอสได้หลายตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่แนะนำให้แลก เพราะว่าเป็นฮีโร่4เผ่าหลักนะ ซึ่งวิธีการได้มาด้วยวิธีอื่นมันง่ายกว่า ไม่จำเป็นต้องมาแลกในกิจกรรม ต่อมาก็จะเป็นเผ่ามูลเลอร์2ตัว ซาทาน่าที่ปรับมาใหม่นะครับ แล้วก็ฮีโร่ใหม่ เอ้ย อโนกิเนี่ย อโนกิกับซาทาน่า ซาทาน่าเพิ่งปรับใหม่ อโนกิเพิ่งมา ก็คงพูดยากว่า2ตัวนี้มีตัวไหนเก่งไหมนะครับผม แต่ว่าก็ไม่แนะนำ เพราะว่าหาวิธีอื่นง่ายกว่า ต่อมาก็จะเป็นน้องกวางสิ ไลกา ที่เป็นตัวที่มีประโยชน์ ช่วยเร่งเกรด ช่วยเร่งให้เพื่อนตีเร็วขึ้น เกรดขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็มี skill หยุดหมู่ มี buff ที่ยิงแล้วเจาะเกราะนะ แล้วตัวมันก็ทำ damage ได้พอสมควร กับโซลิส โซลิสเป็นตัว damage สาย wider นะครับ ก็ทั้งสองตัวนี้ ก็มีประโยชน์ทั้งคู่ แต่ว่าไม่แนะนำให้แลกเหมือนกัน นาร่าเนี่ยเนาะ ก็เป็นตัวที่เอามาแบบเคาน์เตอร์ตัวอีกฝั่งได้ แต่เวลาอีกฝั่งมีตัวแบกหรือตัวหยุดโหดๆ ก็เอาไปวางฝั่งตรงข้าม ก็เป็นตัวที่เก่งพอสมควร แล้วก็มีอันนี้ตัวที่ค่อนข้างใหม่นะ ตัวทอนเนี่ยค่อนข้างใหม่ ก็ยังบอกไม่ค่อยได้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่ว่าก็สำหรับ 4 เผ่าหลักนะ ไม่ว่าจะเป็น Light Bearer Ruler Rider หรือว่า Graveborn เนี่ยไม่แนะนำให้แลกนะ เพราะว่ามีวิธีการได้มาแบบอื่นที่ง่ายกว่าเยอะ ต่อมาก็จะเป็นเผ่าสวรรค์ แต่ว่าเผ่าสวรรค์ตัวแรกที่มาให้แลกก็คือฮีโร่ใหม่
The world shall flourish once again.
ฟอร่านะ แต่ว่าฟอร่าเนี่ย ไม่แนะนำให้แลกเหมือนกัน เพราะว่าฟอร่ามันสามารถแลกจากร้าน แลกจากอันนี้ได้ แลกจากใช้เหรียญทัวร์นาเมนต์เนี่ยแลกฟอร่าได้ ซึ่งแปลว่ามันถูกจัดอยู่ใน tier ที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ราคา 15,000 เอ้ย ราคา 150,000 เนี่ย โอเค ก็ถ้าไม่ได้อยากปั้นจริงๆก็ไม่แนะนำให้แลกนะครับ แล้วก็มี Esit หรือ Asis เนี่ย ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งพอสมควร แต่ว่ามันมีให้แลกในร้านทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่ในการแลกในอีเวนต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากแลกตัวจริงๆเนี่ย ตัวที่แนะนำที่สุดก็คือตัวแฝดนะ ตัวแฝดเนี่ยเป็นตัวที่ดีมาก เพราะว่าถ้าไม้ตายเนี่ยมันจะเร่งความเร็วให้กับเพื่อนๆตัวอื่นๆ ทำให้ตีเร็วขึ้น แล้วก็ชาร์จเกจเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยไม่โดน skill หยุดต่างๆ ทำให้แบบเป็นตัวที่เราเอามาใช้ตีบอส หรือว่าผ่านด่าน หรือว่า PVP ได้หมดเลย มันมีทีม PVP ที่จัดด้วยตัวเนี้ยที่เก่งมากๆเลยนะ แล้วก็มันจะลิงก์เพื่อน2ตัวทำให้แบบ2ตัวนั้นแชร์ damage กัน ซึ่งโดยรวมแล้วมันก็จะลด damage ของ2ตัวที่มันลิงก์กัน เป็นตัว support ที่เก่งมาก ถ้าใครยังไม่มีสักตัวก็อาจจะแนะนำให้แลกเลยนะ แลกมาไว้ใช้แค่เป็นระดับม่วงเนี่ยก็ใช้ลงบอสใช้อะไรพวกนี้ได้พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็มีเหรียญ Up Signature Item เวล 1-10 เวล 11-20 แล้วก็ที่สำคัญที่ปกติทุกคนแลกกันก็คือกล่องแดงหรือว่า ซึ่งมันก็จะสามารถเลือกเอา Signature Item เวล 21-30 เนี่ยของแต่ละเผ่าได้ ก็อันนี้ก็เป็น choice ที่หลายๆคนก็คงจะเอามาแลกกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับคัมภีร์ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าเกิดเรายังขาดตัวม่วงอยู่เนี่ยอาจจะคุ้มนะที่จะเลือกคัมภีร์มา แต่ว่าอีเวนต์นี้มีแฝดให้เอาก็เลือกแฝดน่าจะดีกว่าคัมภีร์โอเคที่เหลือก็ไม่น่าสนใจสำหรับวิธีการได้มาของเหรียญนะ ดูซิว่ามันได้มายังไงบ้าง ก็คือจากอีเวนต์นี้ แต่เราก็ต้องดูอีกว่าเราจะได้ตั๋วนี้มาจากไหน ตัวนี้อย่างแรกก็คือได้จากนักเวทวิตฐาน อันนี้น่าจะเป็นบอสในอีเวนต์ ตีได้วันละครั้งเหรอ ตีได้วันละ1ครั้งนะครับ ลองตีดูดีกว่า มันน่าจะให้ reset ได้นะ มีคนตีได้100ไหม นี่เราแอบดูคนที่ตีได้100เขาเอาตัวที่แบบแยกร่างได้มา2ตัวเลยนะ โอเค สำหรับบอสแบบเนี้ยเราก็แนะนำว่าควรจะสู้ให้ได้ 100% ทุกวันนะครับ เพื่อความคุ้มค่า สำหรับทีมก็เราสามารถลอกทีมของคนอื่นได้ ก็แค่กดดูบันทึกแล้วก็ดูที่คนอื่นเล่นเนี่ย ใครได้ 100% บ้าง แล้วก็พยายามลอกทีม หรือว่าเปอร์เซ็นต์สูงๆก็ได้ 92 อะไรเงี้ย ลองกดแล้วก็ลอกทีมได้ ก็ยังไม่ขอแนะนำทีมตอนนี้แล้วกัน เพราะว่ายังไม่ได้ลองเล่นดูเองนะ กระตุกแปลกๆก็ไม่รู้ เอ้า ทำไมมันหมดเวลาเร็วจัง แต่ว่าดีนะ มันสามารถกดลองอีกครั้งได้ ถ้าเราตีได้ระดับน้อยๆ ต้องไปอ่าน skill ดูบ้างเนี่ย การโจมตีธรรมดาจะยิงสายฟ้าออกไป ไม่สนใจตัว summon สายฟ้าจะสิ้นสุดลง เป็นท่าทำ damage อ๋อ เราห้ามใช้ท่าไม้ตายเกิน6ครั้ง ไม่งั้นมันจะหนีนะ โอเค ต่อมากลับมาที่อีเวนต์เมื่อกี้ก่อน อีเวนต์เปิดหมวก เราจะได้ตั๋วเนี่ยจากไหนอีกก็จากบอลลูนนะ ที่เดี๋ยวเราจะไปเล่นบอลลูนกัน แล้วก็หีบประจำวันได้วันละ 25 คูณ 5 ใช่ไหม 125 จากบอสอีกได้101เป็น 225 แล้วก็ซื้อเราไม่สนใจก็ใครสนใจก็ดูราคาเองแล้วกันนะครับ ราคาก็ประมาณนี้ ราคาประมาณนี้มีให้ซื้อ2แบบ โอเค225ใช่ไหมแล้วก็บวกกับบอลลูน225กี่วันดูก่อน อีเวนต์นี้จะอยู่11วันแปลว่าทั้งหมด12วันนะ225คูณ12 2,700บวกกับ บอลลูน101 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 500 600ก็คือรวมเป็นทั้งหมด 3,300 3,300 ก็ 3,300 โดยที่เราจะได้ไอ้เหรียญเนี่ย ทุกๆการเปิด300ใช่ไหม300ได้10เหรียญแปลว่าหาร30แปลว่าเราจะได้เหรียญทั้งหมด110เหรียญ ดังนั้นถ้าเกิดเราตั้งใจเก็บดีๆเราสามารถแลก ตัวฝาแฝดได้แน่นอน1ตัว แลกกล่องใช่ไหม กล่องละ15ก็จะแลกได้7พอดี7ครั้ง140กล่องเนาะ ก็สำหรับ ID หลักผมก็คงเอากล่องแดงแหละ ID นี้ยังไม่มีแฝดอาจจะแลกเอาแฝดนะถ้าเก็บทัน แต่ว่าปกติ ID Serve Test ไม่ได้เล่นทุกวันบางทีก็เก็บไม่ทันเหมือนกัน โอเค จะประมาณนี้ ทีนี้ไปดูบอลลูนใหม่กันดีกว่า บอลลูนใหม่เส้นทางแห่งทราย ก็สำหรับของรางวัลที่บอกไปแล้วมีตั๋วได้ตั๋วทั้งหมด600ฮะแล้วก็ได้กล่องแดงที่ยังไม่ให้กดดูฮะว่ามีอะไรมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเล่นจบแล้วก็ค่อยมาดูกันไม่รู้จะเล่นจบหรือเปล่า แล้วก็มีกล่อง24ชั่วโมง มีเพชร 1,000 แล้วก็มีตั๋ว ธรรมดาอีก10ตั๋วนะ โอเค ลองเล่นกัน ก็ตามสเต็ปปกติสู้แคมป์เล็กก่อน เคลียร์ได้ก็เดินไปเคลียร์ก่อนนะ puzzle ค่อยว่ากัน นั่นคือเกวียน อ๋อต้องเอาตู้มาใส่ตรงนี้แล้วถึงจะเปิดรางวัล สุดท้ายได้ อ๋อก็ควรจะซ่อมรางก่อน ก็คือต้องทำรางก่อนใช่ไหม อันนี้แบบเหมือนบิดรางให้ตรง เลื่อนรถหลบสู้กับแคมป์ที่มันบังอยู่อะไรแบบนี้ โอเค เราเคลียร์ด่านก่อน สู้กับแคมป์เล็กไปเรื่อยๆ เก็บ relic ให้ทีมของเราเก่งพอก่อนนะ เนี่ย ถึงจะมีแคมป์ขนาดกลางอยู่ใกล้กว่า เราก็ควรจะไปสู้แคมป์เล็กก่อน ไม่งั้นเราจะสู้แคมป์กลางยากนะ ถ้าเอาผลึกเนี่ยต้องระวังว่าอาจจะไม่เจอมันอีก เพราะว่าถ้าได้อันเดียวคือไม่มีประโยชน์เลย ไหนมีตรงไหนให้สู้อีก แคมป์เล็กก่อน เดินมานี่ โอเค แคมป์เล็กหมดแล้ว ไปเคลียร์แคมป์กลางต่อนะ ไล่จากข้างล่างก็ได้ สู้ไปเรื่อยๆก่อน ช่วงแรก ยังไม่ต้องสนใจ puzzle สวัสดีครับคุณเมโลขอบคุณสำหรับ15ดาวนะครับ อุ๊ย โดนบัง โอเค ไม่ทัน โอเค แล้วเหลือจะสู้แคมป์ใหญ่สุด ไม่น่าเอาสักอันเลย โอเค อันนี้น่าจะอันสุดท้าย โอเค เคลียร์ด่านที่ต้องสู้หมดละ ที่เหลือแค่เข็นรถเข็นไป ลองเล่นดูเองก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค วิ่งตรงมาเรื่อยๆใช่ไหม ตรงนี้เราอยากให้มันเลี้ยวก็กั้นทางข้างหน้า ก็จะให้ไปต่อตรงนี้ต้องเอาสวิตช์สีเหลืองลง สีเหลือง อันนี้น่าเป็น checkpoint ถ้าเข้าใจไม่ผิด โอเค นั้นก็กดให้มันวิ่งมาได้ โอเค แล้วก็ไปที่ checkpoint ต่อไป ก็กดสวิตช์สีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง จริงอันนี้ง่ายอยู่มั้งเนี่ย สีเหลืองวิ่งตรงแล้วก็เลี้ยวมา อันนี้ก็สับราง ต้องสับรางเก่งๆอ่ะ ก็เลื่อนกล่องไป เราอยากให้เลี้ยวมาก็บังทางไว้ ชิวๆด่านนี้ กล่องมันวิ่งน่ารักดี ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก โอเค ต่อมาตรงนี้ โอ้ งง ต้องไปไหน ต้องมาตรงนี้เนาะ คิดจากด้านหลังมาก็ได้อะ ปิดทางกัน ปึ๊บ จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ ต้องวิ่งตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องตันเนาะ ก็ต้องอ้อมมาจากด้านบน อ้อมมา ว่าสวิตช์สีฟ้าต้องกด1ครั้ง ไปสิลูก ก็เลื่อนอันนี้ ก็เลื่อนอันนี้มาตันทาง โอเค น่าจะไปจนสุดแล้ว puzzle ไม่ยากเหมือนทุกบอลลูน บอสในด่านก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่ามันก็คงยากแหละ ปกติ สำหรับคนที่แบบเวล240 up มันจะยากกว่า โอเค กล่องสุดท้าย ในกล่องมีอะไรบ้าง โอ้โห เป็น 5 ตัวที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเลย มีคุณลุงลิกบี้ที่แทบจะไม่เคยเห็นใครใช้ มีซาทาน่าที่เพิ่งปรับมาอาจจะดีก็ได้นี่ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวแทงเผ่าเก็บบอล แล้วก็มีลอซานที่ตีบอสดีอยู่นะ มีแบบท่าที่ทำให้อันติของตัวอื่นแรงขึ้น ก็มีน้องตัวเผ่าเทพตัวใหม่ ครั้งนี้ก็อาจจะเลือกเป็นคัมภีร์ก็ได้ หรือว่าที่แนะนำก็คือเก็บกล่องไว้ใช้ตอนที่จำเป็นนะครับ กว่า โอเค ทีนี้เรามา ลองเล่นอีเวนต์ดู หลังจากที่เราไป เคลียร์บอลลูนมาแล้ว เล่นอีเวนต์ คืออีเวนต์เนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้ พวกนี้ละมั้ง ยังไม่ปลดล็อก โอ้ ถ้าเกิดปลดล็อกด่านมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีรางวัลจากการสุ่มได้มากกว่าคนอื่นได้นะ ว้าว อ๋อ แต่ว่ารางวัลที่ อ๋อ มันจะมีอันนี้มั้ง ที่ค่อนข้างดีเนี่ย ถ้าปลดล็อกด่าน 17-40 นะ ก็จะมีคัมภีร์ สุ่มเผ่า2อัน มีโอกาสสุ่มได้ ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะไหม น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค งั้นก็มาลองสุ่มดู สุ่มได้2ครั้งเองอะ โอเค ก็ได้คัมภีร์มาอันนึง คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้มันก็กิจกรรมฟรีเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เหรียญมา10อัน ต่อ300อันที่เราสุ่ม เนี่ย อย่างอันนี้ก็ได้เหรียญมา20อันแล้ว จริงๆก็แลกกล่องแดงได้แล้วนะ 20อัน แต่ว่าสำหรับ ID นี้เดี๋ยวต้องไปคิดดูก่อนว่าต้องแลกอะไรกันแน่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มานั่งดูนะครับ ก็เดี๋ยวไงเรื่อง บอลลูนด่านใหม่ก็จะตัดลงใน YouTube อยู่แล้ว ตอนเล่นจริงๆก็มาเปิดดูวิธีเดินกันได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างง่าย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดดูแผนที่หรอก อ้อแล้วก็ สำหรับทุกครั้งนะ บางคนดูวิดีโอมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรือว่างงๆตามไม่ทัน ก็ แนะนำว่า จริงๆถ้าเอามาแปะมันก็ง่ายแหละ แต่ว่าไม่อยากขโมยผลงานคนอื่น เท่าไหร่ ก็เข้าเว็บให้ดูแล้วกัน เว็บ AFK Guide afk.guide อันนี้ นะ สามารถเข้าไปดูได้ มาหรือยังนะแผนที่ Voyage of Wonder นะ Guide แล้วก็ Voyage of Wonder นี่ด่านใหม่มาแล้ว Track of Sand นะมันก็จะบอกลำดับเลยว่าเราควรจะกดอะไรก่อนอะไรหลังไปเรื่อยๆเพื่อเดินให้ครบ นะจริงแล้วมันก็จริงๆมันก็บอกรางวัลอะไรพวกนี้แหละเป็นแบบสรุปไปให้เรียบร้อย สามารถเข้าไปดูกันได้ครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถไปติดตามชมสตรีมแล้วก็ไลฟ์สดกันเวลา 2 ทุ่มนะ ก็จะสตรีมเกมไม่ AFK Arena เนี่ยก็จะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ ก็ไปติดตามชมกันได้ครับ ก็สวัสดีครับ